สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงอันตรายของการเดินสายวงจรสวิตช์บันไดแบบตัวอย่างนี้ครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัด ผู้สนับสนุนที่มองเห็นถึงอุดมการณ์และความตั้งใจของช่องเรา ที่ต้องการเพิ่มความรู้และยกระดับมาตรฐานด้านไฟฟ้าให้กับช่างไฟไทยครับ ตัวอย่างการเดินสายวงจรสวิตช์บันไดนี้นะครับเป็นตัวอย่างการเดินสายที่ผิดและอาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานได้ครับ ซึ่งการเดินสายนะครับก็จะเดินสายลายและสายนิวทรัลเข้าที่ขั้วในหมายเลข1และหมายเลข3ของสวิตช์3ทางตัวที่1ครับและเดินสายจากขั้วในหมายเลข0ของสวิตช์3ทางนะครับมายังขั้ว L ของโคมไฟ และเดินสายออกจากขั้ว N ของโคมไฟไปยังขั้วในหมายเลข0ของสวิตช์3ทางตัวที่2และเดินสายลายและสายนิวทรัลนะครับเข้าที่ขั้วในหมายเลข1และหมายเลข3ของสวิตช์3ทางตัวที่2ครับ ซึ่งการใช้งานนะครับก็ดูปกติใช้งานได้นะครับแต่ถ้าวันหนึ่งนะครับเพื่อนๆต้องการเปลี่ยนหลอดไฟ การต่อสายแบบวิธีนี้นะครับก็จะทำให้ขั้วของหลอดไฟนั้นมีไฟได้ครับ ดังนั้นการต่อสายวงจรสวิตช์บันไดที่ถูกต้องและมีความปลอดภัยนะครับก็จะเดินสายลายจากจุดต่อสายลายมายังขั้วในหมายเลข0ของสวิตช์3ทางตัวแรกครับ และเดินสายลายอีก2เส้นนะครับออกจากขั้วในหมายเลข1และหมายเลข3ของสวิตช์3ทางตัวแรกไปยังขั้วในหมายเลข1หรือหมายเลข3ของสวิตช์3ทางตัวที่2ครับ และเดินสายลายออกจากขั้วในหมายเลข0ของสวิตช์3ทางตัวที่2ไปยังขั้ว L ของโคมไฟและเดินสายนิวทรัลจากขั้ว N ของโคมไฟไปยังจุดต่อสายนิวทรัลครับ ซึ่งการต่อสายให้สวิตช์นั้นเป็นตัวตัดและต่อไฟที่สายลายก็จะช่วยให้เพื่อนๆนั้นปลอดภัยเมื่อต้องเปลี่ยนหลอดไฟใหม่ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท โปรเวิร์ค รีเทล จำกัดที่ร่วมสนับสนุนคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าของทาง โปรเวิร์ค นะครับ เช่นตู้ load center ตู้คอน sumer สายไฟฟ้า ท่อไร้สาย สวิตช์ ปลั๊ก โคมไฟตกแต่ง และอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆอีกมากมาย เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากรายละเอียดที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ โปรเวิร์ค รู้จริงเรื่องไฟฟ้า หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง The KOP Engineer สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, ale, ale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 .